ยังไม่ทันได้เปิดกล้องแค่ fitting ชุดหล่อสวยตาม character ภูชิตนริศลาปี สองพันสิบเอ็ด ก็ดูท่าว่าละครรักประกาศิตจะแรงจนอะไรก็ฉุดไม่อยู่ acting โพสต์ภาพคู่ของพระเอกป๋อ ณัฐวุฒิกับนางเอกแอฟทักษอรแสดงให้เห็นว่าคู่นี้เคมีเข้ากันมากมากชนิดทีมงานเมกะวายโดยเฉพาะผู้จัดจ่ายยศินีเป็นปลื้มทวิตอวดแฟนละครชนิดนาทีต่อนาทีทั้งลุคใหม่เปรี้ยวเท่ของสาวแอฟหล่อเข้มเกาหลีอายสไตล์พี่ป๋อไหนจะคู่ของสุพัฒนานิพนธ์แพทณปภาหมอกล้องสรวิทย์เจ้าน้อยเจี๊ยบพิจิตราและลิฟสุพจน์แค่เซิร์ฟเซิร์ฟยังไม่ลุยถ่ายทำจริง chemical ของทุกตัวละครในรักประกาศิตเวอร์ชันนี้ก็ช่วยกันกระตุกต่อมอยากแฟนละครเรียกร้องขอดูกันเร็วๆซะแล้วค่ะ
หนึ่งสองสาม
ไหวไหมคะพี่
เพิ่งรู้ว่ามีต้องมีช็อตอุ้มด้วย ก็เลยรู้สึกว่ายังไม่ได้เตรียมตัวมา
เอาตอนนี้ไม่เป็นไรนะคะ มีอะไรสัมภาษณ์แอฟก่อนก็ได้ รู้สึกว่าพี่ป๋อเขาจะหายใจไม่ทันเล็กน้อย
ไม่มีไม่มีช่วยเลยอะ
ทางปากด้วยก็ได้พี่
คือผมก็ค่อนข้างผิดคาดกับแอปเหมือนกันนะครับ ไม่มีช่วยแล้วก็ยังเหยียบย่ำและซ้ำเติม
หันแต่ไม่ได้พี่ป๋อต้องซ้อมแล้วนะ เดี๋ยวอุ้มเจ้าสาวเข้าหอทำไงอ่ะ
ก็ให้เจ้า
หอบแบบนี้ไม่ได้นะ
ก็ให้เจ้าสาวอุ้มก็ให้เจ้าสาวอุ้ม
ได้นะ
ก็แต่จริงๆเป็นความดีใจต้องบอกดีใจมากๆ เพราะว่าอยากเล่นกับแอปมานานมาก แล้วก็ได้เล่นในเรื่องที่รู้สึกว่าเราได้ต่อปากต่อคำมันก็มันก็น่ารักดี แล้วก็เป็นเนื้อหาที่คนน่าจะชอบ
ความจริงแล้วชอบ
ชอบใช่ไหมชอบแบบนี้เหรอ
ใช่เก็บกด
จริงๆคนจะได้เห็น
ชีวิตจริงไม่ค่อยได้เถียง <laughs> ไม่ค่อยได้เถียงใคร
<laughs> คนจะได้เห็นแอปตัวจริงในเรื่องนี้แหละครับ
ใช่ไหมคะ
ต้องติดตามว่าแอปจริงๆแล้วเธอเป็นยังไง เหมือนในเรื่องเดะ
บ้าเรียบร้อย